มาช้อปปิ้งเครื่องเขียน mamegoma ที่ B2S ค่ะ ที่นี่มีเครื่องเขียน mamegoma น่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นยางลบนะคะ น้ำยาลบคำผิดก็มีค่ะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ อันนี้สมุดปกแข็งริมลวดค่ะ มีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นสมุดปกอ่อนค่ะ ด้านในเป็นแบบมีเส้นนะคะ พวกกระเป๋าดินสอก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ไม้บรรทัดก็น่ารักนะคะ มีหลายลายเลย ส่วนตรงนี้เป็นพวกกระดาษโน้ต checklist ค่ะ กระดาษโน้ตพวกนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพวกแฟ้มค่ะ อันนี้เป็นแฟ้มแบบมีกระดุมปิดนะคะ ส่วนที่ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแฟ้มซองค่ะ ลายน่ารักมากๆเลย สมุดโน้ตลายนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้เป็นเทปลบคำผิดค่ะ อันนี้เป็นสมุดฉีกแบบเล่มใหญ่นะคะ หน้าปกมีหลายลายมากเลย ชอบสมุดลายนี้มากที่สุดเลยค่ะ แฟ้มซองแบบนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีหลายลายเลย แถมราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ ซองละ 21 บาทเท่านั้นเอง ดินสอเปลี่ยนไส้แบบนี้มี2สีนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ แต่ละสีก็จะมี2ลายนะคะ เป็นลายจุดแล้วก็ลายทางค่ะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ของมาเยอะเลย กลับก่อนนะคะ
สิ่งที่ได้กลับมาจากการช้อปปิ้งในวันนี้อย่างแรกก็คือ สมุดโน้ตริมลวดนะคะ อันนี้ราคา 61 บาทค่ะ เปิดดูด้านในนะคะ ที่ด้านในก็จะมีลายมาเมโกมะ แล้วก็ที่ด้านล่างก็มี เขียนว่าเมโมแล้วก็มีลวดลายนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดอันนี้ราคา 21 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมา เป็นยางลบนะคะ ยางลบอันนี้ราคา 13 บาทค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นดินสอแบบเปลี่ยนไส้นะคะ ฝาอยู่ไหนเอ่ย ฝาอยู่นี่ นี่ค่ะ เป็นดินสอแบบเปลี่ยนไส้สีฟ้านะคะ อันนี้ราคา 11 บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นแฟ้มค่ะ ซื้อมา 2 อันนะคะ สีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ แฟ้มอันนี้ราคา 21 บาทนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ช้อปปิ้งกลับมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ